แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครีมกันแดด ตอนนี้เราใช้ของ Plantnery อยู่ เนื้อเขาจะเป็นเจลครีมสีขาวๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอทาบนหน้าเราก็เกลี่ยไปเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขามีสีอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะด้วย เสร็จแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปแต่งหน้านิดหน่อย เพราะว่าถึงเราจะอยู่ห้องเนี้ยเราก็ต้องการความสดใสบนใบหน้า <laughs> นิดนึง เราก็จะทาคอนซีลเลอร์นิดหน่อย ให้ใต้ตาเรารู้สึกว่าสดใสขึ้น อันนี้ที่เราใช้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นธรรมดา แล้วก็จะทาลิป อันนี้เป็น คล้ายๆลิปบาล์มมีสี ของ L'Oreal นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็แต้มตินนิดหน่อยให้รู้สึกว่า ดูสดใสขึ้น อันนี้เป็นของ Canmake นะคะ มีเลือดฝาดขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็คิ้ว มื้อเช้าของเราวันนี้นะคะ เราทำเป็นขนมปังปิ้ง2แผ่น ไข่ดาว แล้วก็ซีเรียลนะคะ เราแอบทำไข่แดงแตกด้วย <laughs> เสียใจ ประมาณนี้ เอาไปกินกันเลยดีกว่าเมื่อกี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะมาทานยาต่อกัน ก็จะมี ยาแก้ไอ 1 เม็ด ยาแก้แพ้ลดน้ำมูก 1 เม็ด แล้วก็มีฟ้าทะลายโจร 4 เม็ดนะคะ วันแรกๆเราก็จะมีทานยาลดไข้ด้วยที่เป็นพารา แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้มีไข้แล้ว เราก็เลยไม่ได้ทานนะคะ เราก็ทานยาทานข้าวอะไรเสร็จหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าว่าเรา home isolate ยังไง ตั้งแต่ตอนเราเริ่ม พบ ATK 2 ขีดครั้งแรก ดีกว่าเนาะ ตอนแรกอะคือเราอะมีอาการเจ็บคอนิดหน่อย แล้วก็คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันก็ฝนตกบ่อยเนาะ แล้วเราก็แอบโดนฝนมานิดนึงด้วย เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นภูมิแพ้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วพอตรวจไปอันแรกอะ ตอนวันแรกที่เราเพิ่งเจ็บคอเฉยๆอะ มันก็ยังไม่ขึ้น มันก็ยังขึ้น1ขีดอยู่ เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยแหละ อีกวันนึงเราก็รู้สึกว่าเราไอ เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเราเป็นจริงๆแล้วเราออกไปข้างนอกเนี่ย เราจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นนะ เราก็เลยไปตรวจซ้ำอีก1ครั้ง วันที่เราตรวจซ้ำอีก1ครั้งตอนนั้นอะ คือเรามีอาการเจ็บคอ จามบ่อยๆ แล้วก็มีอาการไอ แล้วพอไปตรวจอ่ะมันก็ขึ้น2ขีดทุกคน เราก็เลยไป search Google อะไรอย่างเงี้ยว่าเราควรจะทำยังไงดีใช่ไหม แต่เราก็รู้สึกว่าข้อมูลก็หายากเนาะ เหมือนตอนแรกที่เราขึ้น2ขีดมา เราก็รู้สึกว่า blank มากๆเลยว่าเราจะทำยังไงดีใช่ไหม เราก็เลยตรวจ ATK ไปทั้งหมด 3 อัน เพราะว่าเราจะได้ลองหลายๆยี่ห้อ เราจะได้รู้ว่าเราเป็นจริงๆ ทุกอันก็คือขึ้นบวกหมดเลย แล้วยิ่งอันที่3อ่ะ ของยี่ห้อซีก้าหรือว่ากิซ่าอะไรสักอย่างอ่ะ นั่นแหละ แล้วมันขึ้นชัดมากๆทุกคน พออันที่3แล้วอ่ะ เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเป็นจริงๆแล้วแหละ พอเย็นของวันที่เราตรวจเจอนะ มันคือวันศุกร์ เราก็เลยไปลงทะเบียนของเวชภัณฑ์ใกล้บ้านใกล้ใจนะ ที่เราลงอันเนี้ย เพราะว่าเพื่อนเราอ่ะบอกว่าตอนที่เพื่อนเราลงของสปสช.หรือเปล่าที่เป็นของรัฐบาลอ่ะ คือของเพื่อนเราอ่ะเป็นจนเกือบจะหายแล้วอ่ะแบบ5วันแล้วอ่ะ เขาเพิ่งโทรกลับมาเองนะ เราก็เลยคิดว่าอันนั้นมันน่าจะช้าเกินไป เราก็เลยไปลองลงของอันนี้ดู เข้าไปในเว็บของเขา แล้วก็เขาจะมีให้กรอกชื่อ ให้กรอกประวัติส่วนตัวอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ให้ถ่ายรูป ATK ที่เป็น2ขีดอะ เพื่อแบบยืนยันว่าเราอะเป็นโควิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีช่องให้ติ๊กว่าเราจะขอรับอะไรบ้าง รับอาหารด้วยไหม รับยาด้วยไหม แต่ว่าอันนี้คือเราไม่ได้ขอรับอาหารมานะ เราขอรับแค่ยาอย่างเดียว เราก็ให้ใส่ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยของเราไปว่าเราจะให้ยาเนี่ยมาส่งที่ไหน แล้วพออีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นวันเสาร์เขาก็โทรกลับหาเรามาว่าอาการเราเป็นยังไงบ้าง มีอาการอะไรบ้าง เราก็บอกเขาไปว่าเราก็มีวันเสาร์มันคือเท่ากับว่าเป็นวันที่2นะที่เราตรวจเจอ คือเรามีไข้นิดหน่อย มีไอ ไอเนี่ยหนักมากเลยทุกคน เราไอแทบจะตลอดเวลาเลยแบบมันไอแล้วมันก็คันคออ่ะ แล้วเราก็ เหมือนจามตลอดเวลาด้วยจามแล้วก็แบบคันจมูกแบบอย่างอัดเชยถ้าสมมติเราจามไม่ออกเนี่ยเราก็จะน้ำตาไหลน้ำมูกไหลเยอะมาก อันนี้คืออาการของวันที่2แล้วก็เราจะบอกว่าอาการของเราอ่ะ เรายังได้รับรสชาติอาหารแล้วก็ยังได้กลิ่นอยู่เหมือนเดิมนะ คือปกติเราจะเป็นคนที่จมูกไวมาก ตอนนี้เราก็ยังรู้สึกว่าเราจมูกไวอยู่เหมือนเดิมนะ ถ้าสมมติมีกลิ่นของห้องน้ำหรือว่ากลิ่นอาหารอะไรอย่างเงี้ย เรายังได้กลิ่นอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วพอวันอาทิตย์ใช่ไหม วันอาทิตย์ก็คือวันที่3ที่เราเป็นแล้วนะ วันอาทิตย์เขาก็ส่งยามาให้เรา ของที่เขาส่งมาทั้งหมดเนี่ย เขาจะส่งมาเป็นถุงแบบนี้ นี่เราได้มาเป็นถุงแบบนี้นะ ของที่ได้มาเขาก็อย่างแรกคือเขาจะให้ถุงขยะเรามานะ เป็นถุงสีแดงๆแบบนี้ น่าจะเอาไว้ให้เราใส่ขยะแล้วก็แยกขยะให้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นขยะติดเชื้อของเรานะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้ถุงขยะเรามาด้วย แล้วก็ยาเราจะได้ยามา3อย่างนะ มียาลดน้ำมูกที่เป็นยาแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ย ยาแก้ไอแล้วก็ยาลดไข้นะ มีแค่3อย่างนะ ไม่ได้มีฟาวิพิราเวียมาด้วยนะ ยาก็จะมีประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็มีฟ้าทะลายโจรอีกอย่างหนึ่ง มี4อย่างยาที่เราได้มา ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเขาจะให้ทานครั้งละ4เม็ดเลยนะ หลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเลย ก็คือทานเยอะมากๆ อันนี้เป็นอันที่เรารู้สึกว่าทานยากที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาว่าเม็ดใหญ่ แล้วเราก็ต้องทานครั้งละตั้ง4เม็ดอะ นอกจากนั้นนะเขาก็จะมีแมส แล้วก็มีถุงมือไว้ให้เรา เป็นถุงมือยางสีขาว แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาจะให้เรามาเพิ่มอีกก็คือเป็นที่ลดไข้นะ แล้วก็ที่วัดออกซิเจน แล้วเขาก็ให้ถ่านเรามาด้วยเผื่อเราไม่มีถ่านใส่เจ้า2เครื่องนี้เนาะ แล้วก็อาหารที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็น อันนี้คือเราไม่ได้ขอรับอาหารนะทุกคน แต่ว่าเขาก็จะมีติดมาให้นิดหน่อย ก็จะเป็นพวกอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีขนม มีปลากระป๋อง นมแลคตาซอย น้ำผลไม้ โจ๊ก ถุง แล้วก็ขนม แล้วก็มาม่า ได้มาประมาณนี้ เจ้ากล่องเนี้ยมันคืออันนี้นะ เราแกะออกมาใช้แล้ว อันเนี้ยก็คือเป็นเครื่องวัดออกซิเจนใช่ไหม เราก็ใส่ถ่านเข้าไปนี่ตรงนี้ ใส่ถ่านตรงนี้เข้าไปใช่ไหม เสร็จแล้วอ่ะ เราก็เปิดเครื่องได้ กดปุ่มตรงนี้ เนี่ย เห็นไหม เครื่องก็จะเปิดขึ้นมา แล้วก็เอานิ้วของเราเข้าไปอย่างนี้ นี่ ของเราได้ 97 อันนี้เขาก็จะบอกว่าห้ามต่ำกว่า 95 นะ ถ้าสมมติต่ำกว่า 95 เนี่ย แสดงว่าเชื้ออาจจะลงปอด เพราะว่าปอดของเราจะทำงานได้ไม่ดีใช่ไหม วัดออกซิเจนอะ แล้วก็ที่วัดไข้เนี่ย ถ้าสมมติอุณหภูมิเกิน 37.6 หรือเปล่าประมาณเนี้ยนะ ก็จะถือว่าเรามีไข้ ตอนนี้อาการของเราเป็นวันที่ 4 สิ่งที่เรายังมีอยู่ก็คือมีคันคอเจ็บคอนิดหน่อย <coughs> ยังรู้สึกว่ามีไอนิดหน่อย เพราะว่าคันคออยู่ แล้วก็น้ำมูกเนี่ยเราจะชอบมีตอน ตอนที่เราเปิดแอร์เย็นๆอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็เลยพยายามไม่ค่อยเปิดแอร์เย็นเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเปิดแอร์เย็นเนี่ยเราจะรู้สึกคัดจมูกแน่นจมูกมากๆเลยเป็นไข้เนี่ยก็ ไม่ได้มีแล้วแล้วก็เรื่องรับกลิ่นรับรสเนี่ยก็คือรับได้เหมือนเดิมยังไม่เคยสูญเสียการรับกลิ่นรับรสอะตั้งแต่วันแรกที่เป็นอะนะก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกเราคิดว่าเราเป็นหวัดเฉยๆอะเนาะกักตัวแบบ home isolation เนี่ยเราต้องอยู่ที่ห้องเนี่ยดูอาการอะประมาณ10วันนะก็คือเขาบอกว่า7วันเนี่ยเชื้อเราก็จะหายหมดแล้วแล้วก็เขาให้เฝ้าดูอาการอีก3วันแล้วถ้าไม่ได้มีอาการอะไรครบ10วันแล้วเนี่ยเราก็ออกจากบ้านได้นะ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปซักผ้าดีกว่า
만나고 나서부터 자꾸 우선순위가 뒤죽박죽 되고 있어요. 근데 그럼 안 되거든요. 이상처럼 이런 데는. 원래는 우선순위가 뭐였는데요? 적이 없었어요. 왜냐? 저는 이성적이고 논리적인 사람.
นี่เราเล่นตัวนี้ ได้ MVP ด้วย วันนี้นะคะมื้อเย็นเราก็จะมาทำเนื้อผัดโคชูจัง มื้อเย็นเราก็จะทานเป็นเนื้อทอดเมื่อกี้ จริงๆอ่ะมันจะรสชาติคล้ายๆเนื้อย่างโคชูจังอะทุกคน แต่ว่าหน้าตามันอาจจะดูไม่น่ากิน เราจะกินเป็นเนื้อเมื่อกี้แล้วก็ห่อผักแล้วก็กินกับข้าวนะ เนี่ยเราจะเอาเนื้อมา ห่อผักนี้ แล้วก็กิน แล้วก็ตามด้วยข้าว เมื่อกี้เราก็ไปทานข้าวแล้วก็ทานยาอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง แล้ว สองทุ่มครึ่ง นะ ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำเนี่ยเราก็เลยอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับครีมกันแดดที่เราใช้ไปเมื่อเช้าให้ทุกคนดูกันเนาะ ก็ตอนนี้เขามีชื่อว่า Plantnery Tea Tree Sunscreen Acne Oil Control SPF 50 PA บวกบวกบวกนะ เขาสามารถป้องกันได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB เลย เนื้อเขาเนี่ยที่เราทาไปเมื่อเช้าเขาจะเป็นเจลครีมสีขาวๆเนาะ แต่ว่าพอเกลี่ยไปบนหน้าแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทิ้งคราบขาวอะไรไว้นะ พอทาไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเหนียวหรือว่าเหนอะหนะอะไรนะ แล้วก็เขาเนี่ยเคลมไว้ด้วยว่าครีมกันแดดของเขาอ่ะไม่อุดตันแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวด้วย เหมาะกับคนที่ผิวเป็นสิว ผิวบอบบางแพ้ง่าย แล้วก็ผิวมันด้วยนะ ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวนี้เขาไม่ใส่แอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมด้วยนะ เราก็จะได้สบายใจในการใช้เนาะก็ถ้าสมมติทุกคนสนใจตัวนี้สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada Eve and Boy หรือว่าร้านค้าทั่วไปเลยนะ ตัวนี้เขามาในขนาด 30 กรัม ราคา 229 บาทนะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆทุกคนไม่แพงเลย ก็ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อมาลองใช้ดูได้นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description box เนาะก็เดี๋ยวเราว่าเราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็มานอนดูซีรีส์ต่ออีกนิดหน่อย แล้วก็จะนอนและ